วันนี้เดี๋ยวผมจะพามา ดูการประกอบลูกสูบแหวนของ R สิบห้า กันนะครับ ก็น่าจะใช้ด้วยกันกับรุ่น Exciter M slash เอ็กซ์ เอส อาร์ น่าจะประมาณนี้ครับของตระกูล หนึ่งร้อยห้าสิบ ของ Yamaha ครับ เดี๋ยว ขั้นแรกเลยน่าจะหยอดน้ำมัน ในร่องแหวนสักหน่อยก่อนนะครับ ก่อนจะ ประกอบ คลิปนี้สำหรับช่างมือใหม่นะครับ ช่างมืออาชีพก็ข้ามไปได้เลยนะครับ คลิปนี้ไม่ต้องมาดูครับ อันนี้ง่ายๆ อันนี้ตำแหน่งของ ไอเสียนะครับ เนี่ยครับ จะสังเกตว่าที่เขาเว้าหลบวาล์วมานะครับ เนี่ยครับ วาล์วไอเสียจะเล็กกว่าวาล์วไอดีนะครับ นี่วาล์วไอดีจะใหญ่กว่า นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูการประกอบแหวนแหวนทั้งห้าตัวกันก่อนกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรก เราจะประกอบแหวนลานก่อนนะครับ แหวนสามตัวล่างคือแหวนลาน กับแหวนฝาดน้ำมันสองตัวนะครับ ไม่มีหน้านะครับ ไม่มีซ้ายไม่มีขวาไม่มีบนไม่มีล่าง ประกอบได้เลยครับ อย่าให้รอยต่อของแหวนลานมันขี่กันนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ อย่าให้มันขี่กัน แล้วส่วนแหวนขวาดน้ำมันอีกสองตัว บนล่าง ของแหวนของแหวนลานนะครับ ก็ไม่มีหน้าเหมือนกันครับ ไม่มีหน้าบนไม่มีหน้าล่าง ไม่มีหน้าซ้ายไม่มีหน้าขวานะครับ ประกอบได้เลยครับ ประกอบไปบนแหวนลานอีกทีหนึ่ง เป็นแหวนขวาดน้ำมันครับ ทั้งสองตัวเลย ส่วนแหวนที่เหลืออีกสองตัว ตัวไหนอยู่บนตัวไหนอยู่อยู่ล่าง ให้สังเกตแบบนี้นะครับ แหวนอัดตัวที่สองคือตัวที่อยู่ล่างเนี่ย มันจะ เขียนไว้ว่าสองที สองที อันนี้ไม่ใช่น้ำมันสองทีหรือรถสองจังหวะนะครับ อันนี้เป็นแหวนตัวที่สองนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีเขียนว่าสองทีไว้นะครับ ที่แหวน ให้หันหน้าตัวหนังสือนะครับ ไปทางหัวลูกสูบนะครับ ไปทางด้านหัวนะครับ แล้วก็เหลือแหวนตัวบนสุดนะครับ หรือแหวนตัวแรกครับ มันจะเขียนไว้ว่าหนึ่งที ก็ ให้เรารู้ว่าเป็นแหวนกำลังอัดตัวแรกเลยนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ตัว หนึ่งทีหันไปทาง หัวลูกสูบนะครับ เนี่ยครับ หันไปทางหัวลูกสูบแบบนี้ครับ ให้เรามองเห็นนะครับ เวลาเรานั่งเนี่ยเราเรามองเราจะมองเห็นตัวหนังสือนะครับ มองเห็นตัวหนังสือทั้งหนึ่งทีทั้งสองทีนะครับ แบบนี้ครับ ส่วนการจัดปากแหวนก็ตามใจชอบเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวว่าจัดเสร็จเวลาใส่ไปในเสื้อสูบ มันก็หนีหมดแล้วครับ จากประสบการณ์นะครับ โอเคครับ คลิปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ